ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน Facebook นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจน ตั้งชื่อว่านะครับไม่อยากให้คนอื่น เข้าไปดูโปรไฟล์ของเรานะครับ วิธีตั้งค่าไม่ให้คนอื่นเข้าไปแอบส่อง Facebook ของเราได้นั่นเองนะครับทำอย่างไรนะครับ เพื่อนๆหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมาเลยนะครับถ้าใครที่ไม่อยากให้คนอื่นไปแอบส่องโปรไฟล์ของเรานะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับพอหยิบขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ ค้นหาแอปพลิเคชัน Facebook พอเจอแล้วกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ พอมาที่ Facebook เสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆไปที่ขีด3ขีดนะครับมุมบนขวาได้เลยนะครับกดเข้าไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวานะครับแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมานะครับจนถึงหัวข้อที่มีชื่อว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาที่คำว่าภาษานะครับ ภาษานะครับเอ้าเราต้องเปลี่ยนภาษา ทำไมล่ะนายช่างนะครับเพราะว่าการตั้งค่าล็อกหน้าโปรไฟล์นี้นะครับ มันจะทำได้ บางประเทศนั่นเองนะครับถ้าเราใช้ภาษาไทยมันจะล็อกไม่ได้นะครับเราก็ต้องหลอกล่อให้มันเป็นภาษาอื่นที่สามารถใช้ได้ก่อนนั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่คำว่าภาษานะครับพอเจอคำว่าภาษาเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่คำว่าภาษานะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนไปหาภาษาพม่านะครับภาษาพม่าเป็นแบบไหนนะครับของนายช่างจนเป็นแบบนี้นะครับบางคนอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับแต่นายช่างจนมีทริคแบบหนึ่งนะครับที่จะดูว่าภาษาพม่ามันจะอยู่ประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับมันจะมีคำว่า มาลายูนะครับ มาลายู เห็นไหมครับ พอมาลายูเสร็จปุ๊บแถวต่อไปนี้นะครับจะเป็นคำว่า พม่านะครับเพื่อนๆลองดูนะครับนายช่างจนใช้ทริคแบบนี้นะครับแต่บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับเพื่อนๆก็หาประมาณนี้นะครับตัวหน้าอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับแต่ตัวข้างหลังนี้นะครับตัวข้างหลังนี้จะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับบางรุ่นจะไม่เขียนแบบนี้นะครับ พอเราเจอภาษาพม่าเสร็จปุ๊บนะครับให้เพื่อนๆกดนะครับที่ ภาษาพม่านะครับ ให้มัน เปลี่ยนจากสีนี้มาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ กดที่ภาษาพม่านะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เครื่องจะทำการนะครับ มาที่หน้านี้นะครับ แบ็กกลับมาหน้านี้คือเป็นภาษาพม่าเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเลยนะครับ กดเข้ามาที่โปรไฟล์นะครับ แล้วเพื่อนๆมองหานะครับ จุด 3 จุดมุมขวานี้นะครับ กดเข้าไปที่จุด 3 จุดนี้นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ รูปกุญแจใต้รูปดวงตานี้นะครับ กดเข้าไปที่รูปกุญแจนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มสีฟ้าๆให้กดอยู่ข้างล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ มันขอยืนยันอีกทีนะครับ กดสีฟ้าๆนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้ล็อกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะพากลับไปนะครับ กลับไปเปลี่ยนภาษานั่นเองนะครับ แบ็กกลับไป นะครับ มาหน้านี้นะครับ ช้าๆนะครับ ช้าๆเลื่อนลงมาที่ ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาที่ตรงนี้ แล้วกดเข้าไป แล้วก็มาที่รูปโลกนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษานะครับ กดที่รูปโลก แล้วก็เปลี่ยนเป็น ภาษาไทยนะครับ กดที่ภาษาไทยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ กดที่ภาษาไทยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ยังเห็นมีภาษาพม่าเกิดขึ้นอยู่ ให้เพื่อนๆกดที่ขีด3ขีดด้านล่างนะครับ หรืออาจจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับแถบข้างล่างสุดนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมหรืออาจจะเป็นขีด3ขีดนะครับ แล้วแต่บางรุ่นนะครับ กดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กด ลบตรงนี้ได้เลยนะครับ กดที่ถังขยะนะครับ แล้วก็เข้า Facebook ใหม่นะครับ ภาษาไทยนะครับ กดลบออกไปก่อน โอเค นะครับ กดลบไป นะครับ เดี๋ยวเข้า Facebook ก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ โปรไฟล์ของเราก็จะ ล็อกไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คนอื่นจะไม่สามารถส่องโปรไฟล์ของเราได้นั่นเองนะครับ ไม่สามารถเข้าไปในหน้าโปรไฟล์เห็นแค่รูปโลโก้ของเราอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วถ้าเราทำแล้วเราอยากปลดล็อกทำอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆ ไปที่โปรไฟล์ของเรานี้นะครับ กดที่โปรไฟล์ของเรานะครับ กดมาที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็มาที่จุด3จุด กดไปที่จุด3จุดนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาที่คำว่า ปลดล็อกโปรไฟล์นั่นเองนะครับ กดปลดล็อกโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่คำว่าปลดล็อกนะครับ กดที่คำว่าปลดล็อกนะครับ แล้วก็มาปลดล็อกโปรไฟล์ของคุณนะครับ กดไปเลยแบบนี้นะครับ แล้ว โปรไฟล์ของเราก็จะปลดล็อกแล้วนะครับ กดตกลง แค่นี้นะครับ วิธีการล็อกและก็ปลดล็อกนะครับ ใครอยากล็อกก็ล็อกได้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนภาษาพม่าก่อนนั่นเองนะครับ ถ้าปลดล็อกก็ปลดได้ง่ายๆ โดยใช้ภาษาไทยเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้ Facebook ของเรานะครับ มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มีความเป็นส่วนตัวนะครับ ถ้าใครชอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นายช่างจนเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ